สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยครับสำหรับ EP นี้ครับเป็น EP สุดท้ายแล้วครับที่เราเดินทางจากสามเหลี่ยมมรกตนะครับมุ่งหน้าสู่สามเหลี่ยมทองคำครับ ก็เดินทางกันมายาวนานครับใช้เวลาเกือบ2 เดือนกันเลยทีเดียวครับในการ ใส่รายละเอียดในการเดินทางที่ผ่านมาเนาะผมตัดการเดินทางออกน้อยมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับแทบจะกิโลเมตรต่อกิโลเมตรเลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็จริงๆยาวประมาณแค่4 นาที 5 นาทีนี่แหละนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมได้ทำสรุป การเดินทางไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจแล้วก็ข้อมูลอะไรที่อาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้นะฮะ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันอยู่บ้างนะครับเนาะการเดินทางในช่วงนี้ครับก็ยังจะเป็นการเดินทางบนถนนหมายเลข 1290 เช่นเดิมนะครับผมจาก เชียงแสนนะครับมุ่งหน้ามาที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยก็ใช้ระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ทางด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับที่กั้นระหว่างไทยกับลาวไว้นะครับแล้วก็ ทางฝั่งลาวก็จะมีสิ่งปลูกสร้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับแตกต่างจากฝั่งเรานะฮะปกติแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้จะบูลลี่หรืออะไรนะคุณผู้ชมคือปกติแล้วนะครับ ความเจริญเนี่ยนะในแต่ละช่วงเนี่ยนะครับก็จะมีความเท่าๆเทียมๆกันนี่แหละนะฮะบางครั้งทางฝั่งเราก็อาจจะมี อะไรที่ดูเจริญหูเจริญตามากกว่านะครับแต่ว่าบริเวณเนี้ยกลับกลายเป็นทางลาวครับที่ มีหลายๆอย่างให้เราได้ดูได้ชมกันนะผมเองยังไม่เคยข้ามไปนะคุณผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างอะไรนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยคงจะเป็นแหล่งที่ สร้างรายได้ได้แบบ นะใช่ไหมต้องแบบ สร้างรายได้เยอะแหละดูทรงอ่ะนะครับไม่งั้นก็คงไม่สร้างใหญ่ขนาดนี้อ่ะเนาะทางเราก็ยังไม่มีแบบนี้เลยนะแถวๆนี้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางลาวเนี่ยดูคลึกครื้นกว่าบ้านเรานะครับ สำหรับสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่พรมแดนระหว่างประเทศไทยลาวแล้วก็พม่าครับเป็นจุดประจบระหว่างแม่น้ำรวกกับแม่น้ำโขงครับคำว่าสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยถูกคิดขึ้นโดย CIA ครับโดยทั่วไปเนี่ยหมายถึงพื้นที่อาณาเขตประมาณ 950,000 ตารางกิโลเมตรครับทับซ้อนระหว่าง 3 ประเทศนะครับ สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยนะครับเป็นคำควบคู่กับประเทศอัฟกานิสถานครับในจันเสี้ยวทองคำซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการผลิตฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1950 เป็นต้นมาครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นแหล่งที่มาของเฮโรอีนใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับจนกระทั่งในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 เนี่ยครับซึ่งแอฟกานิสถานเนี่ยถูกขึ้นมาครองตำแหน่งนี้แทนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนั้นก็ปลูกฝิ่นปลูก เฮโรอีนกันเยอะเอ้ยเฮโรอีนปลูกไม่ได้ดิ <laughs> นะครับช่วงนั้นไทยก็ขึ้นชื่อเหมือนกันเนาะ ก็มีพิพิธภัณฑ์ฝิ่นด้วยนะคุณผู้ชมนะตอนนั้นผมเคยจะเข้าไปชมเหมือนกันแต่ว่า ค่าเข้าค่อนข้างจะแพงนะรู้สึกจะ200หรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจ100กว่าบาทนี่แหละฮะ150ขึ้นนี่แหละนะผมก็เลยรู้สึกว่า น่าจะแพงไปละนะครับ การเงินไม่ค่อยจะดีนะคือช่วงนั้นมาบ่อยนะครับพอมาบ่อยแล้วเนี่ย ก็เลยจะไม่ค่อยให้คุณค่ากับการเดินทางเท่าไหร่คือคิดว่าเดี๋ยวก็ได้มาอีกเดี๋ยวก็ได้มาอีกเนี่ยนะครับก็เลยจะไม่ค่อยได้บันทึกไม่ได้จะใส่ใจเท่าไหร่นะครับดังนั้น พอเรามานึกย้อนหลังก็เสียดายเหมือนกันครับอย่างวันนี้กะว่าจะไปเที่ยวชมเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าเย็นเกินนะก็เลยไม่ได้เข้าไปชมสักทีนะครับ ในที่สุดแล้วก็มาถึงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับสามเหลี่ยมทองคำนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับผม 1,920 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับจากสามเหลี่ยมมรกตอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีทัวร์จีนมาเพียบเลยนะคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเนาะเนื่องด้วยโควิด-19 ระบาดนะฮะเนาะ ก็เลยจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเท่าไหร่ละนะครับเนื่องจากว่าเราปิดประเทศกันนะครับจริงๆเนี่ยร้านรวงแถวนี้เนี่ยเปิดกันเต็มเลยนะฮะแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยแทบจะไม่ว่างกันเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นครับก็อาจจะเงียบเหงานะคุณผู้ชมครับ ทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นประเทศพม่านะครับมีแม่น้ำรั่วกั้นไว้นะครับส่วนทางตรงหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นประเทศลาวนะครับถูกกั้นโดยแม่น้ำโขงนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมครับหากว่าใครมาเชียงรายแล้วเนี่ยนอกจากจะมาเที่ยวแม่สายกันแล้วนะครับด่านท่าขี้เหล็กแล้วเนี่ย สามเหลี่ยมทองคำก็มีจุดหนึ่งครับที่พลาดไม่ได้อย่างยิ่งนะครับในการที่จะมาเช็คอินกันนะครับ ก็จะมี พระให้เราสักการะกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมเองเนี่ยเอาตามตรงฮะ มาไม่รู้จะกี่รอบแล้วนะครับขับรถผ่านแทบจะทุกเดือนนะคุณผู้ชมก็ไม่เคยที่จะแวะเยี่ยมชมสักทีครับรอบนี้ก็เลยแวะดูกันสักหน่อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับใครที่เป็นสายบุญสายธรรมะนะฮะ <laughs> สามารถที่จะแวะมาไหว้ขอพรจากพระได้นะครับแถวนี้นะครับ จริงๆแล้วทางเดินตรงนี้นะครับผมเดินเข้าผิดนะจริงๆผมต้องเดินลอดท้องช้างเข้าไปฮะ ผมเองก็ไม่ได้ลอด <laughs> ผมมาลอดทางงาทางงวงก็ไม่รู้อะนะฮะ เพิ่งจะเคยเดินมาครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวบ้างครับก็มีการนมัสการ พระอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้คลึกครื้นเหมือนสมัยก่อนนู้นนะครับ ก็หวังว่าโควิดเราจะหมดไปในช่วงเร็ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยครับ มาสรุปการเดินทางกันครับคุณผู้ชมครับ ก็ผมเดินทางจากสามเหลี่ยมมรกตนะครับมุ่งหน้าสู่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยโดยใช้ระยะเวลาในการเดินทางทั้งสิ้น 8 วันนะครับก็คือจะเดินทางไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคุณผู้ชมนะอันนี้ผมไม่ได้ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมก็ขับไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำงานไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะครับดังนั้นอาจจะไม่ได้อ้างอิงว่าทุกท่านจะต้องใช้เวลาในกี่วันในการเดินทางนะครับเนาะในวันที่2ผมก็เดินทางออกจากช่องเม็กนะครับผมไปจบกันที่ อำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะครับก็ผ่านหลายอำเภอมากเลยทีเดียวครับผ่านอำนาจเจริญด้วยนะครับผ่านมุกดาหารกันด้วยนะ ก็ผ่านกันเยอะมากๆนะครับในช่วงนี้จดอำเภอกันแทบจะไม่หวัดไม่ไหวนะครับ การเดินทางในวันที่3ครับคุณผู้ชมครับผมก็ได้เดินทางออกจากอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับมุ่งหน้าไปจบที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับก็ผ่านแค่2จังหวัดแค่นี้นะฮะแต่ว่า ค่อนข้างจะไกลครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นการเดินทางไกลประมาณ 300-400 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็เลยไปได้ไม่ไกลมากนะเพราะผมแวะทำงานไปด้วยนะครับ ในวันที่4ครับคุณผู้ชมผมได้เดินทางออกจากอำเภอเมืองบึงกาฬครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับก็ผ่าน 2-3 จังหวัดนะครับผ่านบึงกาฬหนองคายนะครับแล้วก็ ไป ที่เลยนะครับผมไปถึงอำเภอ ปากชมนะครับเข้าเชียงคานแล้วก็ พักที่เชียงคาน1คืนนะครับในจังหวัดเลยนะครับ ในวันที่5ครับคุณผู้ชมครับผมได้เดินทางออกจากอำเภอเชียงคานนะครับผมแวะที่ภูคุกงิ้วนะครับเข้าไปที่อำเภอท่าลี่แล้วก็ได้แวะไปที่สะพานมิตรภาพน้ำเหืองด้วยนะครับออกไปที่บ้านเหมืองแพร่นะครับแวะวัดโพชัยแป๊บหนึ่งครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับแล้วก็ไปที่อำเภอน้ำปาดบ้านโคกนะครับแวะไปที่จุดผ่านแดนถาวรภูดูครับไปที่ภูแลลาวนะครับเข้าอำเภอเวียงสานะครับไปจบที่อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับ วันที่ 6 ผมก็เดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมครับ โดยที่เดินทางออกจากอำเภอแม่จริมครับไปที่อำเภอสันติสุข แล้วก็ลัดเลาะไปนะครับไปที่ภูฟ้านะครับผมผ่านอำเภอบ่อเกลือผ่านสปันผ่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับก็ไปที่ห้วยโกนะครับวกออกมาที่ทุ่งช้าง แล้วก็มาจบที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านครับผมก็การเดินทางวันที่6เนี่ยน่านล้วนๆเลยนะครับ หลังจากนั้นในวันที่ 7 นะครับผมก็เดินทางออกจากอำเภอเชียงกลางครับผมมุ่งหน้าไปที่อำเภอสองแควครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็จะไปที่สะเกินนะครับสปันนะครับก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผ่านภูลังกาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นก็ เข้าไปที่อำเภอเชียงคำครับไปที่อำเภอภูซางผ่านอุทยานแห่งชาติภูซางครับไปที่จุดผ่านในบ้านฮวกนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่อำเภอเทิงของจังหวัดเชียงรายครับ ในการเดินทางวันที่ 8 ครับคุณผู้ชมครับผมก็ได้เดินทางออกจาก ช่วงของภูชี้ฟ้านะครับคุณผู้ชมครับเข้าไปที่ผาตั้งนะครับผ่านอำเภอเวียงแก่น ด่านศุลกากรเชียงของครับไปที่อำเภอเชียงของนะ ไว้ที่จุดชมวิวห้วยไซมานด้วยนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่อำเภอเชียงแสนนะครับแล้วก็มาจบที่สามเหลี่ยมทองคำครับคุณผู้ชม การเดินทางในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ผ่าน 2 ภาคนะครับคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือนะครับผ่าน 12 จังหวัด 51 อำเภอด้วยกันครับผมใช้ระยะทางทั้งสิ้น 1,920 กิโลเมตรครับระยะทางชายแดนไทยลาวเนี่ยติดกันอยู่ที่ 1,750 กิโลเมตรครับ สำหรับคลิปที่ 13 ครับผมก็ได้จบไปเท่านี้ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมขออนุญาตสวัสดีลากันตรงนี้ครับผมมีเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะลงคลิปหน้าไปเรื่อยๆครับผมไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะแต่รับรองครับไม่ได้หายไปไหนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ